สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ Alka Green นะคะ เป็นอาหาร ปั่นเป็นก็คือ Alka Balance หรือว่า อาหาร alkaline นะคะ สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ผู้ที่ ไม่ทานผัก แต่ว่าเราทำมาเป็น alkaline ก็คือว่า เป็นภาวะที่เซลล์มะเร็ง ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ก็เป็นอาหารที่มี alkaline สูงทำจากพืชผักผลไม้ทั้งหมดนะคะ 50 กว่าชนิด อันนี้เราก็เอามาปั่น เพิ่มกับ ใบกัญชา แล้วก็ส่วนผลไม้แล้วแต่นะคะ วันนี้เราปั่นเราใส่มะม่วงลงไป เนื้อมะม่วงที่สุกอะค่ะเข้าไป แล้วก็มีน้ำผึ้งหมักกับ CBD เข้าไปก็ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพเป็น healthy เป็นทั้งอาหารแล้วก็ น่าจะเป็นอาหารผสมเครื่องดื่มอะค่ะเป็นลักษณะของสมูทตี้ แต่ว่าถือว่าเป็นเมนูสำหรับ ผู้ที่ทานอาหารไม่ได้ ผู้ที่ให้คีโมแล้วอยู่ระหว่างการพักฟื้นนะเจ้าเนี่ยค่ะ